เกิดมาเป็น คนไทย มีเลือดเนื้อความเป็นไทย คนไทยแท้ ไม่กลัวสิ่งใด หากจะเป็น หนึ่งเหนือใคร อาจไม่ง่าย เพิ่มพลังความมั่นใจ ต้องทำได้
พี่เก่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมครับผม
สวัสดีครับพบกับพี่เก่ง
และผมเฟรมครับ
ในรายการบันทึกไทย
รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของบุคคลสถานที่และสิ่งของ
ที่เป็นสุดยอดรายแรกแปลกใหม่ไทยแท้นะครับ
ไทยแท้ครับผม
ครับผมแล้ววันนี้เราเรามา หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ครับผม
นะครับเห็นขี่จักรยานมาด้วย
อ่าใช่เลย
ต้องมีนัยยะอะไรแน่ๆเลย
แน่นอนครับพี่เก่งพี่เก่งรู้จักคุณวันกับคุณหมูไหมครับ
ครับผม คู่รักขี่จักรยาน
รักปั่น
รอบโลก
ใช่เลยอ่า
นะครับผมแสดงว่าวันนี้วันนี้ก็มีอะไรเกี่ยวกับจักรยานอีก
อ่ามีแน่นอนทั้งจักรยานและคู่รัก
ครับผม
อ่าวันนี้ผมได้รับเบาะแสมาว่ามีคู่รักที่น่ารักคู่หนึ่งนะครับ
ครับ
ไม่เหมือนใครอ่าไปฮันนีมูนด้วยการปั่นจักรยานรอบประเทศไทยนะครับเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดพี่เก่ง
เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับผม
เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทำสำเร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
อืม
ก่อนที่จะไปพบกับคู่รักคู่นี้นะครับเราไปพบช่วง
ครับผม เปิดหน้าบันทึกครับผม
เกิดมาเป็น
ช่วงเปิดหน้าบันทึก
คน
สนับสนุนโดยสำนักพิมพ์ขวัญข้าวเก้าสิบ
ไทย มีเลือดเนื้อความเป็นไทย คน
วันนี้เรามาเปิดหน้าบันทึกเรื่องเงินเงินทองทองกันนะคะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าธนบัตรในกระเป๋าเงินของเรานั้น เริ่มมีใช้ในประเทศไทยตั้งแต่เมื่อไหร่ ก่อนที่ไทยเราจะมีธนบัตรใช้ เราใช้เงินตราลักษณะอื่นๆมาก่อน เช่นหอยเบี้ย ประกับ หรือดินเผาที่มีตราประทับ เงินพดด้วง ปี้กระเบื้อง เหรียญกระสาบ ภายหลังมีการเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างชาติ เศรษฐกิจขยายตัวจนไม่สามารถผลิตเงินพดด้วงได้ทัน ในพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงโปรดเกล้าให้จัดทำเงินกระดาษชนิดแรกขึ้นใช้ ในระบบเงินตราของประเทศ เรียกกันว่าหมาย ต่อมาช่วงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยสิบหก เกิดปัญหาเหรียญกระสาบชนิดราคาต่ำขาดแคลน จนต้องนำปี้โรงบ่อนออกมาใช้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงโปรดให้จัดทำเงินกระดาษชนิดราคาต่ำเรียกกันว่าอัดกระดาษ ให้ราษฎรได้ใช้จ่ายแทน แต่ก็ไม่เป็นที่นิยมใช้เช่นเดียวกับหมาย ในระหว่างพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ธนาคารต่างชาติที่มาเปิดสาขาในประเทศไทย ขออนุญาตทำบัตรธนาคารหรือแบงก์โน้ตออกมาใช้ แต่จำกัดในกลุ่มธุรกิจที่ต้องติดต่อธนาคารเท่านั้น ทำให้คนไทยเรียกธนบัตรว่าแบงก์จนติดปากมาถึงทุกวันนี้ค่ะ และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า รัฐบาลเห็นว่าควรออกธนบัตรรัฐบาลออกมาใช้เอง สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงมีพระราชบัญญัติธนบัตร โดยกระทรวงการคลังมหาสมบัติทำหน้าที่ควบคุมดูแลสั่งพิมพ์ธนบัตรออกใช้ในประเทศ จนกระทั่งมีการจัดตั้งธนาคารแห่งประเทศไทยขึ้น เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า การดำเนินการเกี่ยวกับธนบัตรจึงถูกโอนมาอยู่ในความดูแลรับผิดชอบของธนาคารแห่งประเทศไทย
เกิดมาเป็น คนไทย
ช่วง Break Records
ตอนนี้นะครับพี่เก่งอยู่กับคุณณัฐรีโอภาสานนท์หรือคุณแนทนะครับ สวัสดีครับ
ดีค่ะ
และมิสเตอร์พรเฮมัส
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่าครับผม
เกิดมาเป็น คนไทย
สองคนนี้เป็นคู่รักที่ขี่จักรยานฮันนีมูนกันทั่วประเทศไทยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ คือติดต่อทางบันทึกไทยเรามาให้ให้บันทึกนะครับ
ค่ะ
คุณแนทครับ คุณแนทเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เป็นคนกรุงเทพค่ะ
เป็นคนกรุงเทพ
เกิดที่นี่โตที่นี่
และมิสเตอร์พอลล่ะครับ
Uh, Australian.
ออสเตรเลีย
Potatoes.
มาพบรักกันได้ยังไงครับ
ไปเล่นสงกรานต์แล้วก็บุพเพอาละวาด
บุกเพแล้วว่ามาเมืองไทยบ่อยไหมครับ
How often you come to Thailand?
Uh, before then, I'd been twice on holidays.
ประมาณสองครั้ง
สองครั้งแล้วก็มาพบรักกับคุณแนทครั้งที่สอง
ใช่ ค่ะ
และครั้งแรกพบรักกับใครหรือเปล่า
Uh, something like that.
ก่อนหน้านั้นนี่ไม่แน่ใจ <laughs> You met anybody?
<laughs> ก่อนก่อนหน้านั้นพบรักกับใครหรือเปล่า
No, not really.
No
<laughs> That's a good question.
<laughs> เข้าเรื่องเลยดีกว่า
<laughs>
นึกยังไงถึงไปขี่จักรยานฮันนีมูนกัน ใครใครเริ่มก่อนใครเป็นนักปั่นจักรยานหรือเปล่า
เขาค่ะ เขาเป็นคนปั่นจักรยาน
อ่า
เราก็คนไทยธรรมดาเนาะผู้หญิงเนาะ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ปั่น
ไม่ปั่น คือปั่นปั่นแบบในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ปั่นแบบสักร้อยเมตรในหมู่บ้านประมาณนั้น
อ๋อคือ คือขี่จักรยานไป
จ่ายตลาด
จ่ายตลาด อ่า
อ่า แค่นั้นแหละเหนื่อยแล้ว อะไรประมาณนี้แล้ว
อ่า อันนี้นี่เป็นนักปั่นจักรยานระดับไหนครับ
ก็ระดับทั่วไปอะค่ะเพราะ
ทั่วไปท่องเที่ยว
ไม่เชิง เพราะว่าที่ออสเตรเลียเนี่ยค่าขนส่งเหมือนนั่งรถเมล์รถไฟบ้านเขาแพง
ครับ
คนที่นี่เขาก็เลยจะใช้จักรยานเป็นหลักในการปั่นจากบ้านไปที่ทำงานอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่า ครับผมอ๋อ
แล้วมันก็ เริ่มจากตรงจุดนั้นมาสำหรับเขา แล้วเขาก็มาเมืองไทย เขาก็เลยชวนเราว่าเออไปปั่นจักรยานกันไหมเราก็ประมาณว่าไม่ไป
ครับ ไม่ไป
ร้อนเหนื่อย
<laughs> ร้อนเหนื่อย
เขาก็เออไปเหอะจักรยานมาแล้วไปนะ อะไรอย่างเงี้ย
คือคือจักรยานหมายถึงว่าคันนี้เลย
ไม่ใช่คันนี้ค่ะ
ไม่ใช่คันนี้ หมายถึงว่าทั่วไปก่อน
มันมี ทั่วไปก่อน
คือคือยังไม่คิดยังตอนตอนตอนนั้นแต่งงานอะไรกันหรือยังครับ
ยังค่ะยัง
ยังเนี่ยจีบกันอยู่
จีบกันอยู่
โดยการชวนไปปั่นจักรยาน
ใช่ใช่เขาก็อ้างว่าเป็นการออกกำลังกายนะ
อ่า
เธอก็เริ่มอ้วนขึ้นนะอะไรอย่างงี้เอาความอ้วนเราเข้ามา
อ่า อ๋อครับผม เราทนไม่ได้
เราก็เลยต้องไป
ต้องไปครับผม แล้วแล้วคบกันนานไหม อันนี้ถึงจะแต่งงานกัน
<laughs> คบกันมาห้าปีค่ะ ถึงจะแต่งงาน
ห้าปีถึง
เพิ่งแต่งงานได้สองปี
เพิ่งสองปีนี้
ค่ะ
แล้วนึกยังไงถึงจะไปฮันนีมูนโดยการขี่จักรยานอ่ะใครเป็นความคิดของใคร
ความคิดของเขาอีกเช่นกัน
ครับผม
ตอนแรกเขาบอกว่าเอ่อเดี๋ยวเราแต่งงานเสร็จแล้วไปฮันนีมูนที่ปารีส
ปารีสเลย
เราก็โอเคไปปารีสเขาก็ประมาณว่าเนี่ยไปเดี๋ยวปั่นจักรยานไป
ครับ ครับ
แล้วก็อ๋อที่สนามบินปารีสปั่นในปารีสเขาก็ไม่ใช่ปั่นจากกรุงเทพ
อ๋อ ไปปารีส
เออเราก็ฮะจะบ้าเหรอ
อ่า อ่า
แต่คือมีเพื่อนที่ทำมาก่อนค่ะเขาปั่นจากกรุงเทพไปปารีสใช้เวลาหนึ่งปี
อ๋อครับผม
เราก็บอกเฮ้ยไม่ไหวมั้งเอาในประเทศไทยก่อนละกันคือก็พูดไปงั้นแหละไม่ได้คิดอะไร
อ๋อ พูดพูดพูดเล่นๆ
พูดเล่นๆ
แต่เขาเอาจริงเอาจริง
เอาจริง ใช่แล้วหลังจากนั้นมาก็ไปออสเตรเลียแล้วก็ไปเจอจักรยานคันนี้ค่ะยี่ห้อนี้เลยรุ่นนี้เลยที่ออสเตรเลียแล้วไปลองขี่ดู
ครับผม อ๋อ
เราก็ว่าเออมันก็ง่ายดีเนาะเพราะมันเป็นการรวมคนสองคนให้มาไปด้วยกัน
อ๋อเหมือนกับเป็นตามคอนเซ็ปต์อ่า
ใช่แล้วเราก็เหมือนประมาณว่าบอกเขาว่าเพราะราคามันแพงไง
ครับผม
เราก็เลยบอกเขาว่าถ้าเธอซื้อคันนี้เดี๋ยวฉันไปด้วยทุกที่เลย
อืม ครับผมอ๋อไปด้วยทุกที่เลย
แล้วก็ใช่คันนั้นตอนนั้นเราไปดูประมาณสามแสนกว่าคือมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะซื้อเพราะมันแพง
ครับ
ก็อยู่ดีวันหนึงก็มาประมาณว่าเฮ้ยไปเจอฮ่องกงนะราคาครึ่งราคาแสนห้า
<laughs> อ่า ครึ่งราคาครับผม
เราก็เออก็ยังแพงอยู่ดีเขาก็บอกไม่เป็นไรคุยอีเมลกับทางนู้นเรียบร้อยแล้ว organize เรียบร้อยเดี๋ยวจะวางมัดจำ
อ่า ครับ อ๋อครับผม
เราก็เฮ้ยยังไงก็ไม่ไปก็บอกตั๋วเครื่องบิน book เรียบร้อยจองห้องพักเรียบร้อยแล้วก็เลยเนี่ยแหละค่ะจักรยานมาก็เลยต้องมา
<laughs> ก็เลยต้องต้องไปต้องไปแล้วจักรยานที่ที่ปั่นเนี่ยเขาเรียกเรียกจักรยานอะไรครับหน้าตาแปลกๆผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันก็จะเรียกว่า semi recumbent
ครับ
ก็คือข้างหน้านอนข้างหลังนั่ง
ครับในในประเทศไทยมีบ้างไหมมีมีสักกี่กันผมว่าไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ
แต่ว่า ไม่มีนะไม่มีขายในประเทศไทยไม่ they're not selling in Thailand
Cannot find them here now.
อืมไม่มีต้องนำเข้าอย่างเดียว
ก็ นำเข้ามาจาก
We've seen some recumbent only.
ประเทศอะไรครับเนี่ย
อันนี้นำเข้ามาจากของเยอรมันค่ะ
เยอรมันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็คือเป็นของรุ่นเขาเลยของยี่ห้อ
ครับ
Hase ที่เขาผลิตออกมา
ความพิเศษของจักรยานอ่าชนิดนี้มันเป็นยังไงบ้างครับเนี่ย
พิเศษตรงที่คนข้างหน้า นอน
นอน
แล้วเนื่องจากนอนเนี่ยมันก็จะใช้แรงปั่นอีกแบบหนึ่งข้างหน้านั่งเนี่ยมือมือเนี่ยเนี่ยไม่จำเป็นต้องบังคับอะไร
ครับ
แสดงว่าแนทก็มีเอามือเนี่ยมาถ่ายรูปได้
อ๋อ
เล่น Facebook ได้
ก็คือก็คือ
You also talk to each other very easily.
ใช่
ครับผม
แล้วมันใกล้แล้วสื่อสารกันง่ายขึ้น
แล้วก็นอนได้ด้วย
ก็เคยนอนอยู่ครั้งหนึ่ง
นอน เคยนอนไหม
<laughs> เคยเคยหลับอยู่ครั้งหนึ่ง
ตอนนั้นเนี่ยเราคิดยังไงว่าเราจะเราเราเริ่มเดินทางจากไหนกรุงเทพ
เริ่มจากสุราษฎร์ค่ะ
สุราษฎร์
สุราษฎร์เนี่ยมันจะลงแล้วมันจะขึ้นทีเดียวไม่ต้องผ่านชุมพรสอง
อ๋อครับผม
Nakhon Si Thammarat,
รอบ
อ๋อ
Songkhla.
ที่เราไปเนี่ยเราตั้งตั้งว่าเป้าหมายในการสำเร็จเนี่ยสักกี่วันกี่เดือนเนี่ยครับ
ก็ตีไว้เต็มที่อย่างมากก็คือไม่เกินไม่เกินเจ็ดแปดเดือน
อ๋อ
อืม
เราเรามีตั้งเป้าไหมว่าจังหวัดนี้ประมาณกี่วันจังหวัดนี้ประมาณกี่วันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีค่ะ
ไม่มีคือไปแบบแนวชิวๆเลย
อืม ใช่ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่าง
คือเหมือนกับว่าเอ้ยเดี๋ยวไปเที่ยวนั่นดีกว่าเดี๋ยวไปเที่ยวนี่ดีกว่าอะไรอย่างนี้ได้ไหมฮะ
อืม โอ้ยอารมณ์ตอนแรกกับใช่ค่ะประมาณว่าเดี๋ยวไปปุ๊บนะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวนู่นนี่นั่นนะแต่พอเอาเข้าจริงพอไปถึงปุ๊บเหนื่อย
ครับ อ่าฮะ อ่า
อาบน้ำแล้วก็นอนเลย
ครับ
กินข้าวนอน
อันนี้ตั้งใจแบบปั่นรวดเดียวเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเลยไหมครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
ระยะเวลาที่ที่เริ่มออกเดินทางเนี่ยช่วงนั้นน่ะสักกี่วัน
ประมาณสักหกหกเดือนได้มั้งคะ
หกเดือนเลยใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะเราเคยปั่นจากกรุงเทพเออจากหัวหินไปกัวลาลัมเปอร์มาก่อน
โอ้
ไปกันคนละคันมันก็เลยพอจะรู้ว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง
คือคือเป็นนักปั่นเป็นนักปั่นมาก่อนด้วยทางไกล
ก็อารมณ์เดิมบังคับเราไปอ่ะเออ
<laughs> ก็ร่างกายก็ไม่ต้องเตรียมก็คือเป็นนักเหมือนนักเป็นนักกีฬาอยู่แล้ว
<laughs> ใช่มันก็เพราะร่างกายคนเราเนี่ยเดี๋ยวมันจะปรับของเราเอง
อ่า ครับอ่า
ตราบใดถ้าใจคุณยังสู้อ่ะตัวมันร่างกายมันเดี๋ยวกล้ามเนื้อมันขึ้นเอง
แล้วแล้วเราเราก็เห็นลักษณะของจักรยานด้วยคือไม่ปั่นก็ได้แล้ว <laughs> อย่างน้อยมีคนปั่น
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ไหมมีคนหลังปั่นปั่นอยู่แล้ว
<laughs> ใช่ใช่
แล้วเรื่องแล้วเรื่องทุนทรัพย์อะไรในการไปเนี่ยฮะ
อันนี้ก็ไปตายกันระดับหน้าเหมือนกันอีกเช่นเคยค่ะ
<laughs> ครับผม
เนื่องจากเอ่อแนทอะแนทมีเหมือนเป็นธุรกิจเป็นมัคคุเทศก์
ครับ
แล้วแนทมีคนทำงานอยู่ในทีมแนทอีกประมาณหกคน
อ๋อ ครับ
เราก็ระหว่างทางเราก็ตอบอีเมล organize ทัวร์อะไรพวกนี้ไปเราก็ยังมีเงินจากตรงนั้นมาไหลเวียนเข้ามาในการ
อื ม อ๋อ
ช่วยตรงนี้ค่ะ
คือคือคือมีทุนจากสปอนเซอร์อะไรด้วยหรือเปล่าครับ
มีด้วยค่ะสปอนเซอร์เป็นบริษัทคุณพ่อเอ่อ Embassy Fed Thailand แล้วก็เว็บไซต์
มีด้วยใช่ไหมฮะ ครับผม ครับ
bicycle thailand dot com ที่เขา
อืม
ช่วยสปอนเซอร์ในการปั่นจักรยานครั้งนี้
อ๋อครับผม อย่างเงี้ยเราเราเราเริ่มต้นประมาณวันไหนจำได้ไหมวันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ย
ยี่สิบเก้าพฤษภา สองพันสิบสองค่ะ
สองพันสิบสอง
สองปีที่แล้ว
ครับ
ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์หลังจากที่แต่งงานกัน
ครับแล้วมาบรรจบที่จังหวัดสุดท้ายนี่คือจังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพคือคืออ้อมอ้อมอย่างนี้มาลงกรุงเทพใช่ไหมฮะ
จบที่กรุงเทพ อ้อมใต้ขึ้นตะวันตกออกตะวันออกตะวันออกอีสานเหนือแล้วก็ลงมาภาคกลาง
อ่าฮะ อ่าฮะ ภาคกลางกรุงเทพ
ค่ะ ใช่
ใช้เวลากี่วันครับ
ร้อย
One fifty-nine.
ร้อยห้าสิบเก้าวันค่ะ
ร้อยห้าสิบเก้าวันอ่า ครับผม
Was it?
เวลาเราไปเนี่ยเรามีสัมภาระการเดินทางอะไรบ้างอะครับ
ก็มีกระเป๋าทั้งหมดหกใบค่ะ
หกใบเลยนะ
มีใบเล็กอย่างเงี้ยสี่ใบข้างหน้า
ก็คือแขวนแขวนตามจักรยานไปเลย
ใช่แล้วข้างหลังใบใหญ่ๆอีกสองใบข้าง
ครับ
ข้างในก็มีเสื้อผ้ามีคอมพิวเตอร์มีอะไรพวกนี้
อืม ครับผมแล้วเวลาเวลาไปนี่เราไปพักยังไงครับเนี่ยเป็นกางเต็นท์หรือว่าพักตาม
นอนโรงแรมค่ะ
นอนโรงแรมใช่ไหมฮะ
คนส่วนใหญ่ถ้า touring เนี่ยในเมืองไทยเขาจะไปนอนเต็นท์กันเพราะมันประหยัดค่าใช้จ่าย
ครับ ครับ
สูงมากแต่เหมือนว่าของเรายังไงมันก็เป็นฮันนีมูนเนาะเราก็ขอสบายนิดนึงอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับผม อ๋อครับผม ก็เป็นแบบคู่รักหวานแหววขี่ จักรยานไป
Good country to tour in.
นะครับ เอ่อแล้วชุดที่ไปเนี่ยไปยังไงครับเป็นชุดปั่นจักรยานไม่ได้ชุดแต่งงานใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ค่ะ <laughs> คงจะเละเทะน่าดู
ครับผม
<laughs> ก็เนี่ยค่ะใส่เสื้อตัวนี้อันนี้เป็นเจอร์ซี่ที่เราทำของเราขึ้นมากันเองแล้วก็
ครับผม อ่า
Dries quickly and easy to live.
มันเป็นผ้าสำหรับเหมาะกับปั่นจักรยานคือมันมันแห้งไว
ครับจังหวัดไหนอะที่มันมีอุปสรรคมากที่สุด
สมุทรสาครจังหวัดสมุทรสาครสมุทรปราการพวกนี้โซนพวกนี้มันใกล้กรุงเทพ
ครับ
พอใกล้กรุงเทพปุ๊บรถบรรทุกเยอะ
อ๋อ
รถบรรทุกเยอะไม่ว่าหาที่พักยากมาก
Trucks,
อื
noise.
ม
อืมแล้วแบบมันเหมือนทุกที่เวลาเราขี่เนี่ยเราจะขี่เส้นถนนใน
เอ้า อย่างสมุทรเราไม่คิดอย่างนี้เหรออย่างสมุทรสาครหรือสมุทรปราการอะไรเนี่ยเราก็จอดรถไว้แล้วเราก็กลับมานอนบ้านเรากรุงเทพ
ก็อยากอยู่แต่ก็ไกล <laughs> ทิ้งจักรยานไม่ได้ค่ะคือมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเลยคือ
จริงไม่ได้ อ๋อ
โรงแรมจะให้เอาจักรยานจอดไว้ข้างนอกเราก็ไม่เอา
ครับอ๋อ
เพราะเรามันไม่ปลอดภัยเนาะ
ครับจังหวัดไหนที่ประทับใจมากที่สุด
ประทับใจที่สุดนะสำหรับแนทนะประทับใจที่สุดก็คือสามชายแดนภาคใต้
สามชายแดนภาคใต้นะครับมันไปจริงๆไม่มีอันตรายอะไรบ้างไหมฮะ
ใช่ ก็ไม่มีหรอกมันก็มันก็เหมือนจังหวัดทั่วไปอะ
เราเราไม่ อ๋อเราก็ไปทางตามเมืองตามเมืองใหญ่
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเส้นทาง
ไม่รู้นะ
No.
ลำบากลำบากอะมันมันมีต้องมีขึ้นเขาลงเนินอะไรเส้นทางไหนนะลำบากที่สุดบ้างไหมอะ
ส่วนตัวแนทนะแนทมองว่าเชียงช่วงขึ้นเชียงม่วน
ครับ
เชียงม่วน
Mm-hmm.
มันเป็นแบบมันเป็นเขาที่ขึ้น
ครับ
ขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงอะไรเงี้ยคือแบบมันไม่ใช่แบบขึ้นแล้วก็ลงเอออันนั้นแหละมันมันเหนื่อยที่สุดตรงนั้นนะคะ
อ่าครับผม อ๋อ มันจะมันมันจะเจียวตอนไหนอะตอนลงตอนลงนี่ตื่นเต้นไหมฮะตื่นเต้นใช่ไหมฮะ
ตอนลง <laughs> ตื่นเต้น
อ๋อแล้วตอนขึ้นก็
ช่วงลงแรกๆใช่แต่พอจักรยานแบบนี้มันจะไม่ค่อยเหมาะกับการขึ้นเขา
กินแรงเรา เราได้อะไรจากการไปฮันนีมูนครั้งนี้
People, a lot of people said we couldn't be done. They said it's hard, it's never gonna do it, it's too risky. But we still managed to overcome those odds and, you know, and do it.
อืม อืม มันเหมือนเป็นการที่ว่าเรา พิสูจน์ให้คนอื่นดู
ครับ
เพราะคนส่วนใหญ่เลยที่บอกว่าเป็นไปไม่ได้
ครับ
impossible no ไม่มีทาง
ครับ ครับ
ไหนยิ่งช่วงลงสามชายแดนภาคใต้อีกยิ่งเป็นไปไม่ได้คุณลงไปนะคุณขึ้นมาคุณตายแน่นอนแล้วก็ก็นี่ไงลงไปแล้วก็ยังอยู่มีชีวิตอยู่ได้อะไรอย่างนี้บางคนก็จะบอกว่าปั่นจักรยานอ่ะมันมันยากมันเป็นไปไม่ได้ก็บอก
อ๋อ ครับ มันยาก
ถ้าคุณตั้งใจที่จะทำมันอ่ะ มันทำได้หมดแหละ
ครับ คุณแนทครับเห็นหนังสือมา มาวางเนี่ยต้องมีความหมายอะไรแน่ๆเลย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาอธิบายแล้วกัน
อ่า
What is this book about?
Um, we kept a journal and a log of everywhere we went. So every province, we got uh, the hotel or a bike shop and a, the T A T office to complete our book for us and keep us a message.
อ่าฮะ
So we had a, our memories were in here, and we've got a, a record of all the places that we visited,
อื ม
all the seventy-seven provinces.
อืมเหมือนเป็นบทพิสูจน์เหมือนเป็นหลักฐานว่าเออไปมาแล้วนะอะไรประมาณนี้
นะครับ ครับอ๋อนะครับ
ไม่ได้มั่วนุ่มไม่ได้มั่วนิ่มนะ
มัวนิ่มไม่ได้มัวนิ่มอ๋ออันนี้อันนี้ก็คืออุบลอุบลราชธานี
<laughs> ใช่ค่ะ
อันนี้เรียงเลยป่ะครับเรียงตามจังหวัดที่เราไปเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อบางบางอันก็มีมีตาจังหวัดนะครับอันนี้เทศบาลมุกดาหาร
ใช่
นะครับ
So we, you know, hoping to inspire someone else might do the same thing and do a travel around Thailand.
ครับ
อืม
คุณพรครับ การปั่นจักรยานฮันนีมูนเนี่ยมันแตกต่างกับการฮันนีมูนอย่างอื่นยังไงครับ
Well, it's a long honeymoon, which is very different, but um, it was definitely a, uh, a lot of teamwork. So it made us come together sometimes, which made it good for us. But different, definitely a different experience than most people would do. Yes.
Different experience.
Maybe a little bit fighting now and then.
Mm, a lot of fighting.
<laughs>
ถามถามคุณพรต่อดีกว่าคิดจะไปอีกสักครั้งไหมคิดจะไปไกลกว่านี้หรือว่ามีจุดเขาเรียกอะไรจุดมุ่งหมายใหม่ไหม
<laughs> You plan to do this kind of trip again somewhere else?
Do I plan?
<laughs>
Yes.
We've talked about doing a trip through to Europe for three months,
<laughs> Mm-hmm.
but we decided that six months is long, very long time. So we think that two or three months is better. The first two or three was very enjoyable.
อ๋อ
The last two or three was hard work.
อืม เหมือนช่วงสามเดือนแรกที่ปั่นด้วยกันเนี่ยทุกอย่างมันจะไปได้ด้วยโอเคแต่พอสามเดือนหลังจากนั้นเนี่ยมันจะเริ่มทะเลาะกันมากกว่า
ครับ อ่าฮะ
ก็เลยเหมือนจะรู้ได้ว่าเวลาปั่นจักรยานไปถ้าจะไปเที่ยวไหนระยะยาวเนี่ยสามเดือนพอ
สามเดือนพอ
<laughs> อย่าเกินสามเดือน
นี่อีกหน่อยมีลูกเอาลูกไป
<laughs> อืม
ให้ภรรยาอยู่บ้าน
ใช่
No, she's coming with me. No,
<laughs> No.
no.
<laughs> He said if in the future if you have a children, just take the kid
<laughs> อ่า
They put a trailer on the back.
and leave me at home.
No, no, no. No, no, no.
<laughs> ไม่ <laughs>
หลังจากปั่นจักรยานครบ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดของประเทศไทยแล้วเนี่ยเรากลับมาเนี่ยเรามีข้อคิดที่จะกลับมาใช้ชีวิตคู่ยังไงบ้างครับ ขอคำตอบทีละคนเลยดีกว่า
อืม You wanna answer this one first? I'll let you answer this one first. After you finish this trip,
Yeah.
you think um how you gonna adjust this with couple life?
Adjust what?
Adjust this theory, whatever we learn from here with the
Right. I think it basically just, well, it's give and take. And sometimes you need space, sometimes it's good to be together. Sometimes a bit of everything. It's like the bike ride. Sometimes we wanted to be apart but couldn't.
อือฮึ
Yeah?
ส่วนในมุมมองเนี่ย แนะมองว่า
You can answer your version.
มันเป็นการเรียนรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
ครับ
ถึงแม้ว่าเราจะชอบในสิ่งที่เหมือนกันแต่ละลุคแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันมันต้องรู้จักที่จะถอย
ครับ ครับ
รู้จักที่ต้องลุก
ครับ
อะไรอย่างนี้คือทุกอย่างเนี่ยจะให้มานั่งชนกันอย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ
ก็คือเรียกว่าขี่จักรยานนี่ก็อยู่กันไปกี่เดือนนะครับเนี่ย
หกเดือน
หกเดือนเรียกว่าเกาะติดกันไปอย่างธรรมดาคู่รักคู่อื่นเดี๋ยวเช้าก็ไปทำงาน
ใช่
เย็นก็มาค่อยมาเจอกันอะไรเงี้ย่ฮะเวลาอยู่ด้วยกันยังน้อยกว่าการขี่จักรยานครั้งนี้เลยนะครับ
ใช ใช่เรียกว่าตัวติดกันหนึบๆมาตลอดทางเลย
ครับผม ครับเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราคุยกันมาพอสมควรละเดี๋ยวอยากจะให้คุณแนทกับคุณพอเนี่ยลองขี่จักรยานให้คุณผู้ชมรายการบันทึกไทยได้ชมหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ We're gonna
โอเค ครับ
riding and I'm gonna show it to them.
The test run.
Okay,
โอเค
why not?
สุดยอด ลายแรกแปลกใหม่ไทยแท้ เราไม่แพ้ชาติใดในโลกา
เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องจักรยานก่อนดีกว่า เมื่อกี้พี่เก่งลองลองลองขี่ดูแล้ว เมื่อกี้รู้สึกว่าขามันยังไม่ถึง <laughs> ขาสั้นขาสั้นมันไอจักรยานนี้มันสามารถปรับสั้นยาวได้ไหมครับ
ได้ค่ะปรับข้างหน้าตัวข้างหนึ่งออกแล้วบางไอตัวข้างหน้าเนี่ยมันถอดออกได้มันให้เป็นเด็กประมาณสิบขวบนั่งก็ได้เหมือนกัน
อ่าฮะ ครับผม ก็ก็ได้ใช่ไหมครับก็คือ
แต่จะมี safety belt ให้ไง
อ๋อก็ถ้ามีถ้ามีเด็กก็ยังไปได้นะครับผม
ใช่ใช่ใช่
เห็นเมื่อกี้ก็ทรงตัวยากลำบากพอสมควรมีปัญหาบ้างไหมครับ
มีพี่เพราะบางทีแบบเวลาเลี้ยวอย่างที่เมื่อกี้เห็นตอนเลี้ยวเสียวปะ
ครับเสี่ยวครับ
เสียวใช่นั่งหน้านี่แบบไม่รู้จะเอี้ยวไปทางไหนเลยเพราะฉันไม่ใช่คนคุมอะไรประมาณนี้อืมมันเสียวแล้วยิ่งต้องแบบถ้าช่วงลงช่วงลงจากปลายอะค่ะมันร้อยร้อยโค้งใช่พันโค้งถ้าแบบมันตัดถ้ามันตัดลงไม่วิ่ง
ใช่ใช่ใช่ อ่าอ่าอ่า ใช่ใช่ใช่ แบบ ครับผม ครับ
curve ใหญ่อะ
อ่า
อือหือ
แล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนก่อนที่จะเดินทางไปไปจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดของประเทศไทยเนี่ยซ้อมกันไหมซ้อมกันกี่เดือน
แบบ ไปซ้อมครั้งเดียวเอง
ครั้งเดียวเอง
จากหัวหินไปประจวบหนึ่งวัน
โอ้โหจากหัวหินไปประจวบนี่ก็ไม่ใช่ย่อยนะ
ใช่ ก็ประมาณร้อยกว่าโลนะคะ
ครับผมอ๋อก็ก็คือจะคงคงจะคล่องแล้วล่ะแล้วก็ใช้ใช้ป่ระสบการณ์ในระหว่างไปเรื่อยๆ
ก็ไม่มีปัญหาอะไร ใช ก็จะ ก็เลยเข้าใจว่าต้องตั้งศูนย์ตรงนี้ให้ตรงเพราะถ้าเพราะตอนนั้นที่ปั่นไปประจวบเนี่ยมันเอียงมาหน่อยนึงแล้วขันน็อตไม่แน่นแล้วกลับมาเข่าแบบว่าเข่าบวมเลย
นะครับ ครับ อ๋อ อ๋อ
ก็เลยรู้ว่า fitting จักรยานต้องต้อง fitting กันใหม่หมด
แต่ ไม่ไม่ไม่ไปนี่มีล้มมีอุบัติเหตุอะไรกันบ้างไหมครับ
มีค่ะยางหน้าแตกครั้งหนึ่ง
ครับผม
แล้วไปเบรกแล้วลงเขามาพอดีหัวเลี้ยวแล้วเบรกหน้ายางสะบัด
ครับ อ่า
สะบัดคว่ำมาจักรยานไปทางคนไปทาง
อ๋อ
ดีนะไม่มีรถตามมาไม่งั้นโดนชนแน่นอน
ครับผม ครับ แต่แต่ไปนี่เรามีใส่หมวกกันน็อกใส่อะไรเครื่องป้องกัน
มีค่ะต้องใส่หมวกกันน็อกใส่ถุงมือ
ครับผม
คือมันก็เพื่อความปลอดภัยเนาะ
ใช่ใช่ครับอืมคือคือหลังจากหลังหลังจากที่เราเรา
อืม แน่นอน
ประสบความสำเร็จมาแล้วมันมีเป้าหมายต่อไปไหมอะ ที่จะทำให้มากกว่านี้อะไรเงี้ยฮะ
โอ้ยมันไม่มีหรอกตามไม่ไม่รู้นะ พวกนั้นมองว่าปั่นจักรยานมันไม่มีจุดสูงสุดมันไม่มีจุดต่ำสุด ปั่นจักรยานคือมันก็ปั่นไปของมันไปเรื่อยๆ
ครับ ใช่ใช่
ต่อไปในอนาคตเราอาจจะไปไกลกว่านั้น หรือเราอาจจะไม่ไปอันนี้เราก็ไม่รู้แต่คงต่อไปคงได้มีทริปแน่นอนล่ะค่ะ
ใช่ ครับ มีแน่นอนนะครับอืมเออเวลาไปเนี่ยผู้คนเขาให้ความสนใจกับเราบ้างไหมอะเห็นจักรยานก็แปลกๆอยู่เหมือนกัน
อืม ไม่ ใช่ จะแบบเดินมาถ่ายรูป
ครับ
บางคน
เขารู้ไหมว่าเราเราทำอะไรอยู่
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ใช่ไหม
คนส่วนใหญ่ไม่รู้เลยจะแบบไปไหนมาทำอะไรเนี่ย แล้วก็บอกเออปั่นจักรยานทั่วประเทศไทย
อ่าฮะ
ฮะ จะบ้าเหรอ อะไรประมาณนี้
อ่า อ่าแล้วแล้วมันมีข่าวมีอะไรบ้างไหมฮะ
หนัก มีค่ะ มีลงหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นที่แพร่ที่หาดใหญ่ที่ภูเก็ตที่อะไรพวกเนี้ยค่ะ
ครับ อ่าฮะ
มีลงอยู่
อ๋อ ครับครับแล้ววันนี้นะครับทาง รายการบันทึกไทยต้องขอขอบคุณคุณแนทและมิสเตอร์พอล นะครับ
Thank you very much.
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เกิดมาเป็น คนไทย
ช่วงบันทึกนอกล
มีเลือดูเนื้อความเป็นไทย
สำหรับบันทึกนอกลู่ของเราวันนี้นะครับพี่เก่งเดินทางมาที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับที่วัดพระบรมธาตุพระอารามหลวงนะครับและเบื้องหลังของพี่เก่งอยู่นี้นะครับคือพระบรมธาตุเจดีย์นครชุมนะครับ ท่านผู้ชมจะได้มานมัสการพระบรมธาตุเจดีย์นะครับ รวมถึงบริเวณของวัดนี้นะครับมีสิ่งที่น่าสนใจอีกมากมายนะครับ ติดตามชมกันเลยนะครับ
วัดพระบรมธาตุนครชุม เป็นพระอารามหลวงที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและพระศรีมหาโพธิ์ มีอายุเก่าแก่ถึงหกร้อยกว่าปี สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย สมัยของพระมหาธรรมราชาลิไทยแห่งกรุงสุโขทัย สร้างขึ้นพร้อมกับเมืองนครชุม เป็นพระอารามหลวงประจำเมืองกำแพงเพชร เมื่อคุณผู้ชมเข้ามาภายในวัดจะพบพระบรมธาตุเจดีย์ทรงไทยประยุกต์ผสมมอญที่บูรณะครอบเจดีย์องค์เดิมซึ่งเป็นทรงพุ่มข้าวบิณฑ์สามองค์ไว้ในสมัยรัชกาลที่ห้า ซึ่งสันนิษฐานกันว่าเจดีย์เดิมทั้งสามองค์นั้นสร้างโดยพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ พ่อขุนรามคำแหง และสมเด็จพระมหาธรรมราชาฤทัย เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุจำนวนถึงเก้าองค์ นอกจากนี้ยังมีต้นพระศรีมหาโพธิ์ขนาดใหญ่ที่ปัจจุบันเหลือเพียงสองต้น จากที่พระมหาธรรมราชาลิไทยทรงปลูกไว้จำนวนสามต้น และที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือศาลาเรือนไทยสร้างด้วยไม้สักทองทั้งหลัง เป็นศาลาการประเรียนศูนย์วัฒนธรรมไทยสายใยชุมชนตำบลนครชุม ซึ่งเป็นที่รวบรวมของพื้นบ้านตั้งแต่ยุคโบราณ จัดแสดงเป็นพิพิธภัณฑ์ให้ผู้ที่สนใจเข้าเยี่ยมชม เพื่อศึกษาวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของชุมชนโบราณนครชุม กำแพงเพชร
และแปลกใหม่ และแปลกใหม่
คุณผู้ชมสามารถมาสักการะพระบรมธาตุ พระบรมสารีริกธาตุ และเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เพื่อศึกษาประวัติศาสตร์นครชุมได้ที่หมู่สาม ตำบลนครชุม อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
เกิดมาเป็น
ช่วงบันทึกต่างแดน
คนไทย
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูงานศิลปะแบบแปลกๆกันนะคะ ที่ประเทศสิงคโปร์เขาสร้างงานศิลปะแบบคอลเลจหรืองานศิลปะการตัดแปะ เพื่อลงบันทึกในสิงคโปร์ Book of Records ที่ว่าแปลกเพราะว่างานศิลปะตัดแปะของเขานั้นไม่ได้ใช้วัสดุที่ธรรมดา ไม่ใช่ผ้า กระดาษ หรือเปลือกไม้ แต่เขาใช้ขนมคุกกี้มาสร้างงานศิลป์ชิ้นนี้ โดยนักเรียนของสถาบัน Diploma in Baking and Culinary Science ช่วยกันอบขนมคุกกี้จำนวนมาก แล้วตัดเป็นชิ้นเล็กๆหลายพันชิ้น นำมาปัดติดเป็นภาพอักษรขนาดใหญ่ งานนี้นับว่าเป็นงานศิลปะที่สวยและยังน่ากินอีกด้วย คนไทยก็มีฝีมือทั้งการทำขนมและศิลปะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจจะสร้างงานศิลปะจากขนมไทยบ้าง ก็เรียก Thailand Book of Records ไปบันทึกได้นะคะ
และตอนนี้นะครับพี่เก่งและคุณเอกก็อยู่กับอาจารย์ธัญญาผลอนันต์นะครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับผมไปพบกับ คู่รักคู่หนึ่งนะครับเขาแต่งงานและเขามีวิธีการฮันนีมูนที่แปลกๆมากเลยครับคือเขาขี่จักรยานเนี่ยทั่วประเทศไทยนะครับ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับแล้วก็ไปเช็คอินตามอำเภอเมืองต่างๆนะครับอาจารย์โดยถึง ส่งโปสการ์ดมาด้วย นะครับอาจารย์
ครับ แล้วใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่ครับเนี่ยเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ย
เวลานะคะเขาก็ขี่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าวันค่ะ
อืมเกือบห้าเดือน
เป็นการขี่จักรยานบนเขาเรียกว่าจักรยานคันเดียวที่ขี่สองคนนะคะเป็นคู่รักชาวไทยแล้วก็ต่างชาติค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ขี่ไปทั่วประเทศอย่างที่คุณเก่งบอกว่าขี่ไปที่อำเภอเมืองของทุกจังหวัด แล้วก็มีการประทับตาของจังหวัดนั้นๆ หรือว่าเป็นลายเซ็น แล้วก็มีโปสการ์ดอะค่ะ จะเป็นหลักฐานให้ให้เราเห็นว่าเขาได้เดินทางไปทุกจังหวัดจริง
ครับ
ครับ
ๆ อย่างนี้เราจะบันทึกเรื่องราวนี้ในบันทึกไทยได้ไหมคะอาจารย์
ครับอย่างนี้ต้องบันทึกครับ
คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่เป็นหรือรู้จักบุคคลสถาบันสิ่งของหรือสถานที่นะครับที่เป็นสุดยอดรายแรกแปลกใหม่ไทยแท้นะครับติดต่อทีมงานของเรามาได้ทางที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับ หนังสือบันทึกไทยของเรานะครับเตรียมพื้นที่ไว้สำหรับคุณแล้วนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สุดยอด ลายแรกแปลกใหม่ใจแท้ เราไม่แพ้ ชาติใด ในโลกา พัฒนา มันฝึกฝน ยังมุ่งมั่น บันทึกไทย เตรียมพื้นที่ให้คุณ จนสุดยอด รายแรกและแปลกใหม่ และแปลกใหม่